ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาผมพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ จะพามาชมบ้านนะบ้านรั้วรอบขอบชิดเลย 2 ไร่ 3 ล้านกว่าบาท ที่เห็นตรงเนี้ยปั๊มบางจากนะเนี่ยที่เห็นปลายนิ้วมือผมเนี่ยปั๊มบางจากแล้วก็มีบิ๊กซีมินิบิ๊กซีนะครับตรงไปเป็นถนนใหญ่ละเนี่ยหน่อยเดียว อยู่กลางชุมชนเลยนะ ผมจะพามาชมบ้านอีกหนึ่งแปลงนะครับ เคยมารีวิวไปแล้ว1-2 ครั้งนะครับเนี่ยหลังคาส้มๆเนี่ยอยู่ที่ท่านเห็นเนี่ย หลังเนี้ย2ไร่นะ2ไร่50ตารางวาผมเรียก2ว่าไร่นะครับขายยกแปลงอยู่ 3.35 ล้านเอง รั้วทำใหม่สดๆเลยเพิ่งเสร็จได้ไม่นานแล้วก็มีการถมดินปรับดินภายในที่ด้วย ท่านตามผมมานะตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเส้นนี้ที่มาจากนครปฐมก็ประมาณสัก80กิโลนะครับจากกรุงเทพก็ประมาณสัก100ไม่ถึง100นี่หรอกตีไป100กิโลนะครับ ถนนกว้างมากนะครับห่างจากถนนใหญ่เนี่ยเข้ามาเนี่ยไอ้เส้น333ที่มาจากนครปฐมเนี่ยประมาณแค่500เมตรเองนะครับ ถนนนี่3รถสามคันสวนกันได้อะแล้วก็มีไฟทางด้วยนะนี่ แปลงนี้เพิ่งเปิดขายได้อาทิตย์เดียวครับ1อาทิตย์ เผื่อมีใครสนใจนะครับก็ลองดูนะครับโฉนดคุดแดงนะแล้วก็ติดถนนอย่างนี้2ด้านทำไมถึง2ด้านคือถนนมันอ้อมหน้าอ้อมหลังเลยนะครับเส้นเดียวกันนี่แหละนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับเป็นคลิปสั้นประมาณสัก5นาทีก็จบ เนี่ยเห็นไหมสูงเด่นเป็นสง่าแต่ไกลเลยโครงสร้างบ้านโอเคนะแต่สีต้องปรับปรุงนิดหน่อยต้องมีการทาบ้างเพราะสีมันซีดไม่ได้ร่อนนะครับมีข้างล่างเนี่ยร่อนบ้างตรงเสานะครับแต่ส่วนใหญ่จะซีด รั้วเป็นรั้วคอนกรีตหมดเลยนะครับหน้ากว้างก็ประมาณสัก40เมตรแล้วก็ลึกประมาณสัก100เมตร เนี่ยอยู่ ในชุมชนนะมีแต่บ้านคนทั้งนั้นเลยคนที่อายุเยอะๆนะครับคนที่กลัวความโดดเดี่ยวเดียวดายหรือกลัวว่ามาอยู่แล้วจะโดนปล้นโดนฆ่านี่ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีปัญหาแปลงนี้ เพราะว่ามันอยู่ในชุมชนท่านดูนะ จะไปโรงพยาบาลก็10กว่ากิโลจะออกไปซื้อของก็นี่เลยบิ๊กซีเลยถืออนุญาตขออนุญาตโปรโมทให้เขาเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เองต้องมาจุดนัดพบก็คือปั๊มบางจากนี่เอง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับวันนี้ผมรีวิววันที่4มิถุนายนนะครับ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดแต่บอกว่าน่าจะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีได้ อ่ะเนี่ยครับ เห็นปะ บ้าน2ชั้นนะครับข้างบนรู้สึกจะ2ห้องข้างล่างนี่2ห้องเป็น แนวโล่งๆเลยเห็นไหม เนี่ยรั้วคอนกรีตรอบด้านนะครับ บ้านก็ค่อนข้างจะใหญ่นะโครงสร้างผมไปดูแล้วโอเคนะครับน้ำไฟพร้อมถนน2ด้าน อ่ะเป็นไงอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ที่นี่เขาปรับใหม่นะครับปรับยังไม่กี่วันเองเนี่ยพื้นดินหญ้ายังไม่ขึ้นเลยมองไปทะลุรั้วไปดิมีแต่ชุมชน ข้างหลังนี่ก็ออกอีกประตูหนึ่งได้แต่ประตูไม่ตรงกันนะถือว่าฮวงจุ้ยไม่ผิดนะครับ ผมให้ดูรั้ว เพิ่งปรับปรุงได้ไม่กี่วันเองเนี่ย สียังหยดอยู่ที่พื้นยังเนี่ยดูท่านดูแล้วกัน เนี่ย เห็นไหม สียังหยดอยู่เลย นะครับแสดงว่ามันไม่ได้อะไร นานอะไรมากถนนนี้เพิ่งปาดได้ไม่นานนะครับ อ่ะลองดูนะฮะ2 ไร่ 50 ตารางวาหมดเนี่ย 3.35 ล้าน เดี๋ยวผมพาไปมุมนี้บ้าง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่านนะครับ ใครไวใครได้ใครจะจองก็ได้นะ 20,000 แปลงนี้ใครสนใจก็ 20,000 นะครับ ถ้ามาชมแล้วชอบนะแล้วเดี๋ยวผมคืนให้ในวันที่ไปโอนที่สำนักงานที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องรังวัดนะครับรังวัดแล้วเรียบร้อยแล้ว ท่านดูรั้วลวดหนามดิ ความเป็นเงินวาววาวอะไรเงาวาวยังอยู่เลยอ่ะนะ อ่ะเนี่ย หมุนตัว มาปลูกต้นไม้ได้อีกเยอะครับ นี่ไงเป็นไง ใครไวใครได้ใครคิดเยอะก็ไม่เป็นไรครับหรือใครมั่นใจเฮ้ยแปลงนี้ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แปลงนี้เป็นของฉัน มาจำก่อนก็ได้นะครับ15 วันนะมาจำมีอายุ15 วันแต่ถ้าใครกลัวเฮ้ยผมเป็นมิจฉาชีพมาจะหลอกเอาเงิน 20,000 ท่านก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวท่านจะเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเองเปล่าๆไปมาดูมุมนี้ ถนนมันโค้งเห็นไหมเราเนี่ยมันโค้งไปอ้อมหลังบ้านได้ เนี่ย มามุมนี้ เห็นไหม โอเคป่ะอย่างนี้ รถสวนก็ได้สบายครับ มันอยู่ในชุมชนไงอยู่ที่อู่ทองนะครับไม่ไกลหรอกนะครับท่าน search แล้วกันท่านอยากรู้ว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหน ท่าน search คำว่า ปั๊มบางจากนะ พลับพลาชัยนะตำบลพลับพลาชัย นะครับอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนัดหมายล่วงหน้า1 วันนะครับอย่าเข้ามาแล้วเข้ามาเองนะครับไม่ดีครับเสียมารยาทที่นึงบางท่านไม่ค่อยดีฮะคือผมแอนตี้ที่นึงคือ จะไปจะมาเข้าโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขามันไม่ดีครับพันขอเรื่องนี้เรื่องเดียวครับนัดล่วงหน้า1 วันนะครับ สนใจก็ 0983875209 เดี๋ยวผมส่งคลิปเต็มให้ชมได้อันนี้มันเป็นคลิปแค่ย่อๆตอนนั้นแหละ ไปลองเดินรอบๆดูสิ ท่านจะได้เห็นไง ทาสีเนี่ยด้านนี้สีมันร่อนเยอะ อันนี้เพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านด้วย ดินเนี่ยผมเดินยังยุบๆอยู่เลยเขาเพิ่งไถหมุนตัวนิดนึง นี่ ผมไม่เข้าไปในบ้านนะครับไม่เข้าครับ เนี่ยบรรยากาศ มีคนเจ้าของอยู่กรุงเทพนะครับท่านไม่ได้อยู่นะครับมีคนดูแลเฝ้าอยู่นะครับ เนี่ยครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็ออกประตูนู้นข้างหลังเห็นประตูไหม เดี๋ยวให้ดูรั้วหน่อยนึง เนี่ยครับ ให้ดูถนน เดี๋ยวไม่เชื่อผม เห็นปะ มันก็คือถนนเส้นข้างหน้าเราอะแล้วก็เป็นชุมชนถนนมันอ้อมมาไง เนี่ย เห็นปะมันอ้อม หมุนตัวนิดนึง เห็นไหมมันต้องทาสีอยู่หน่อยนึง เนี่ยรั้วรอบขอบชิด อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปยาวถ้าแปลงนี้นะครับ2 ไร่ 50 ตารางวานะครับ ยกแปลง3.35 ล้านนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ